สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการ apoptoday ข่าวร้อนบันเทิงแซ่บค่ะ
ค่ะ วันนี้อยู่กับน้องจอยสจีค่ะ
ค่ะ
แล้วก็พี่แยมค่ะ
ค่ะ ก็วันนี้นะคะมีข่าวบันเทิงมากมายมาฝากคุณผู้ชมนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มกันด้วยข่าวแรกของเรานะคะ คุณผู้ชมคงพอจะทราบเรื่องราวกันแล้ว ก็คือเรื่องของพี่เมฆวินัยค่ะ กับการจากไปของพี่เมฆวินัยนะคะ ทุกคนอย่างที่บอกไปว่า
แต่ว่าหลักๆเลยนะ นางไม่ได้แบบเปิดใจ
ตอนนี้หลายคนก็ลุ้นนะคะ แล้วก็เอ็นดูคุณแจ็คกี้ว่าอยากให้มีคนรู้ใจสักทีหนึ่งนะ
ค่ะ อืมอยากให้มีแฟน
อืมรอดูรอชมนะคะ
นะคะ ค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะ อัปเดตจากพี่โหน่งหน่อยแล้วกัน โห หายหน้าหายตากันไปนาน หลายคนถามแล้วก็คิดถึง หายไปไหนพี่โหน่งบอกว่ามีธุรกิจใหม่กำลังจะเปิดตัวค่ะ อ้าว แล้วเออบะหมี่โหน่งอะทำยังไง เห็นว่าจะยกให้คนอื่นไม่ใช่ลูกด้วยนะ ยังไงกันคะพี่โหน่ง เดี๋ยวช่วงหน้ามาฟังกันค่ะ
เซลล์ใหญ่วันเกิด Lazada ยี่สิบสี่ มีนาคม สองทุ่มตรงถึง ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนี้ แจกคูปองวันเกิดลดสูงสุด หนึ่งหมื่น บาท แถมยังส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำ ไปช็อปเลย
เนสกาแฟซองม่วงอร่อยจริง น้ำตาลน้อยลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมให้คุณสัมผัสความอร่อยแบบน้ำตาลน้อยกว่า ใบดื่มเนสกาแฟซองนี้เท่านั้น
ยู วี Defender Sun Repair Invisible Serum จาก L'Oreal Paris พร้อม เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก ไฮยาลูรอนและเปปไทด์ช่วยฟื้นบำรุงและช่วยปกป้อง ช่วยจัดการ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ของปัญหาผิวเสียที่เกิดจากแสงแดด ใหม่ ยู วี Defender Sun Repair Invisible Serum จาก L'Oreal Paris
ใช้เทพไทยมาหลายปี พูดได้เต็มปากเลยค่ะ ว่าเทพไทยช่วยดูแลสุขภาพเหงือกและป้องกันฟันผุได้ดี ช่วยลดคราบฟันและช่วยลดกลิ่นปากด้วยค่ะ ที่สำคัญใช้นิดเดียวปากสะอาดมาก
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
รักเดียวใจเดียว เทพไทยค่ะ
อนาคตอาจคาดเดาไม่ได้ ดื่ม เอส ยี่สิบหก Gold ยู เอช ที ที่มีสฟิงโกไมอิลิน สูตรที่ดีกว่าเดิม นี่ นี่ และนี่ เอส ยี่สิบหก Gold ยู เอช ที มีสฟิงโกไมอิลิน
ใหม่ Roller Coaster Corn
ข้าวโพดตรงไหนอ่ะนี่มันคนจะชัด
ข้าวโพดโพดข้าวโพดจริงๆทรงแท่งด้วย
คน
Roller Coaster Corn ขนมข้าวโพดทรงแท่งกลิ่นข้าวโพดย่าง
อร่อยโพดโพด
Jack and Jill
โคพาลุ้นฟินอินเป็นเคป๊อปไอดอลกับรางวัลใหญ่สุดฟินที่เกาหลี ร้องเต้น Make Over เป็นไอดอลลุ้นรางวัลมูลค่ากว่า ยี่สิบห้า ล้านบาท สแกน คิว อาร์ Code กรอกรหัสใต้ฝาลุ้นเลย วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้
นีเวียลูมินัสหกสามศูนย์ ช่วยลดจุดดำได้ จริงเหรอ work จริง เซรั่มช่วยลดจุดดำ ยอดขายอันดับหนึ่งของโลก ใหม่ช่วยลดรอยดำจากสิวและรอยดำฝังลึก work จริงใน สอง สัปดาห์ และยังช่วยลดริ้วรอยด้วยนะนีเวียลูมินัสหกสามศูนย์ work จริง
ทุกความมุ่งมั่นที่ได้เรียนรู้จากการเล่นกีฬา คือประสบการณ์ที่พาไปสู่ทุกจุดหมาย
ความมุ่งมั่นสร้างคุณ ไมโล
มั่นใจได้เต็มที่ด้วยระบบความปลอดภัยคันนี้ที่จัดเต็มกว่าใคร Yaris a t i v นี่แหละรถของเรา
กลับมาอยู่กันต่อกับ apoptoday ข่าวร้อนบันเทิงแซ่บค่ะ
ค่ะ ก็อัปเดตกันกับพี่โหน่งกันหน่อยละกันนะคะ คือแฟนๆถามหาตลอดว่าพี่โหน่งหายไปไหนหน้าจอไม่ค่อยได้เห็นพี่โหน่งเลย ล่าสุดนะคะในงานบวงสรวงภาพยนตร์นาครักพี่มากมากมากเนี่ยนะคะ หลายคนก็คือแบบว่าอ้าวพี่โหน่งมาขึ้นแท่นผู้กำกับนั่นเอง